นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
อิ่มบุญ สุขใจ กายสะอาด ตลาดเสรี2ขอเชิญร่วมสืบสานเทศกาลถือศีลกินเจ ระหว่างวันที่ 25 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้ภายในงานพบกับหลากหลายเมนูอาหารเจ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ข้าว หวาน รสชาติอร่อย ดีต่อสุขภาพ กินเจ ปีนี้พบกันที่ตลาดเสรี2ซอยเจริญกรุง 109 หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ไปเราไป เราไปตลาดเสรี
ชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ซื้อของดีราคาถูกใจ
พ่อค้าแม่ค้าหน้าตาแจ่มใส
พูดจาไพเราะจับใจ ชื่นใจชื่นตา
ตลาดเสรี2ตลาดสดค้าส่งค้าปลีกหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ซอยเจริญกรุง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
109 ตลาดสะอาดเดินสะดวกที่จอดรถสบายใหญ่ที่สุดในย่านเจริญกรุงตลาดเสรี2เปิดทุกวันถูกทุกวันติดต่อสอบถามโทร 084-483-7377
มาเชิญมา เชิญมาตลาดเสรี ดูหน้ามองทุกที่สมคำที่เขาเล่าลือมา ปลอดภัยมั่นใจสะอาดจริงนา คุณภาพสินค้าซื้อมาแล้วประทับใจ ตลาดเสรีขวัญใจชุมชน